สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยสามสิบเก้ากันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ คุณลูกค้ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาหนูเอาคลิปลงนะคะ มันจะแจ้งเตือนไปหาลูกค้านะคะ คลิปวิดีโอหนูนะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นผ้ายานรอยเท้าหลวงพ่อคูณนะคะ ผ้ายานรอยเท้าหลวงพ่อคูณนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ผ้ายานรอยเท้าหลวงพ่อคูณนะคะสามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังไม่มีเนาะเออมีแต่ข้างหน้านะคะ สามร้อยบาทนะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะ เป็นรายการที่สามนะคะ หนึ่งสองสาม รายการที่สามนี้เป็นเหรียญพระครูกรุณาวิหารีนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ เหรียญพระครูกรุณาวิหารีสามร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี่เหรียญไม่รู้ที่นะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้านะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญหล่อหล่อโบราณนะคะ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะ เหรียญหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้ อืมสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะ นี่นะ อาจารย์นองนะคะ วัดช้างให้นะคะ นี่นะ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะเออนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นฤาษีหล่อโบราณนะคะขาวอ้อนะคะฤาษีหล่อโบราณขาวอ้อนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะ เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระชัยนะพระชัยท่านเจ้ามาเนื้อสำริดนะคะ นี่นะ สี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะชอบก็โทรมาปิดได้นะโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะพระชัยท่านเจ้ามาเนื้อสำริดสี่ร้อยบาทนะคะสวยมากเลยนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะ รายการที่สิบ รายการที่สิบนี้เป็นฤาษีบทยานะคะเป็นเนื้อสำริดนะคะ นี่นะ ฤาษีบทยาเนื้อสำริดนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะสวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ นี่นะ ฤาษีบทยานะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะทาชาติรงรักปิดทองนะคะพระสมเด็จ ทาชาติรงรักปิดทองนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะ สวยๆกันเลยนะคะเห็นกันชัดปะเนาะ นี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะองค์นี้สนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะห้าร้อยบาทนะคะชอบก็โทรมาปิดได้นะ มัน มันเป็นอย่างนี้อ่ะคุณลูกค้า อืม อธิบายไม่ถูก มันอีโลนตนเตนอย่างมโหเด้อ ห้าร้อยบาทนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่สิบ สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระรอดนะคะกุลำพูนนะคะสวยๆเลยนะพระรอดกุลำพูนนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระรอดกุลำพูนนะคะ นี่นะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนี้หนูอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะสวยมากๆเลยนะ นี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระปิดตาถักเชือกนะคะ อันนี้บ่มีหูเด้อ อ่าอันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะพระปิดตาถักเชือกนะคะ สวยๆเลยนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะ รายการที่สิบห้านี่เป็น เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วผงคุกรักนะคะ สวยๆเลยนะสวยมากเลยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วผงคุกรักนี้หนูอาสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้สี่ร้อยบาทนะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ นี่นะคะสวยจริงๆนะคะสี่ร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะ รายการที่สิบหกนี้เป็นเครื่องรางนะคะหัวแหวนเนื้อเมกาสิทธิ์นะคะ มีจานอีวะจานอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย นี่นะคะคุณลูกค้าสามร้อยบาทนะคะ นะสามร้อยบาทนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ หัวแหวนเนื้อเมกสิทธิ์นะคะสามร้อยบาทนะคะอันนี้ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นเครื่องรางนะคะ แมลงภูคำนะคะทางเหนือนะแมลง ภูคำทางเหนืออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะ สนใจเธอมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ นะคะสามร้อยบาทนะคะเครื่องรางแมลงภูคำนะคะ อืม สามร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะวัดบางน้ำบุญนะคะวัด วัดบางน้ำบุญนะ อันนี้หนูอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ นี่นะคะ เบี้ยแก้วัดบางน้ำวนนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยจริงๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นพระจุ้ยเจียนะคะเป็นพระพุทธยืนนะคะสีแดงนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสวยมากเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะองค์นี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะพระจุ้ยเจียพระพุทธยืนสีแดงนะคะห้าร้อยบาทนะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยจริงๆเลยนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะ รายการที่ยี่สิบนี้เป็นพระบูชาหลวงพ่อทวดนะคะ นี่นะพระบูชาหลวงพ่อทวด ปีสองพันห้าศูนย์สามนะคะสองห้าศูนย์สามกว้าง สี่จุดห้า นิ้วนะคะสูง ห้าจุดห้า นิ้วนะ พวกนี้หนูเอาแปดร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะสวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เด้อ นี่นะคะ มันหนักเนาะ อุ๊ย นี่นะคะพระบูชาหลวงพ่อทวดนะคะ แปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะสวยๆเลยนะคะสวยจริงๆเลยนะคะคุณลูกค้าหนูบริจุเด้อ <laughs> แปดร้อยบาทนะคะองค์นี้ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สามร้อยสามสิบเก้านี้นะน้องแนทตี้พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สามห้า นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบานๆนะคะ ท่านใดสนใจชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ